จักรพรรดิที่ใช้ดาบปกครองอาณาจักร และใช้ธรรมปกครองใจ Marcus Aurelius ลองนึกภาพดูสิ มีคนคนหนึ่งที่ถือดาบในมือขวา และถือหนังสือปรัชญาในมือซ้าย เขาสามารถสั่งให้ทหารนับหมื่นยกมือขึ้นต้านศัตรู แต่ในเวลาเดียวกัน เขาก็สั่งให้ใจของตัวเองสงบนิ่งเมื่อเผชิญปัญหา เขาคือ Marcus Aurelius จักรพรรดิแห่งจักรวรรดิโรมัน ที่ครองราชย์ตั้งแต่ปีคศ หนึ่งหกหนึ่งหนึ่งแปดศูนย์ เขาเป็นจักรพรรดิคนสุดท้ายในยุคทองของโรมัน และเป็นหนึ่งในผู้นำที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ แต่สิ่งที่ทำให้เขาพิเศษไม่ใช่แค่การเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ แต่เป็นการที่เขาสามารถรักษาจิตใจให้เป็นปรัชญาได้ แม้จะต้องเผชิญกับภาระหน้าที่ที่หนักหนาสาหัสที่สุดในโลก ในช่วงที่ Marcus Aurelius ต้องออกไปรบในสนามรบ ห่างไกลจากความสะดวกสบายของพระราชวัง เขาได้เขียนบันทึกส่วนตัวที่เรียกว่า Meditation หนังสือเล่มนี้ไม่ได้เขียนเพื่อคนอื่น แต่เป็นการบันทึกความคิดเพื่อสอนตัวเอง เป็นการเตือนตัวเองให้จำได้ว่าควรใช้ชีวิตอย่างไร ควรคิดอย่างไรและควรเผชิญกับปัญหาอย่างไร นี่คือสิ่งที่เราเรียกว่าการฝึกสมาธิของจักรพรรดิ เขาใช้การเขียนเป็นเครื่องมือในการฝึกจิต Marcus Aurelius เชื่อว่าความทุกข์ของมนุษย์ส่วนใหญ่ เกิดจากการที่เราไปสนใจสิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ เขาแบ่งสิ่งต่างๆ ออกเป็นสองประเภท สิ่งที่เราควบคุมได้ ความคิด ความรู้สึก การตัดสินใจ และการกระทำของเรา สิ่งที่เราควบคุมไม่ได้ คนอื่น สถานการณ์ภายนอก และผลลัพธ์ เขาสอนให้เราโฟกัสพลังงานทั้งหมดไปที่สิ่งที่ควบคุมได้ และยอมรับสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ด้วยใจเย็น คำคมเด่นที่เปลี่ยนชีวิตคน
You have power over your mind, not outside events. Realize this, and you will find strength.
คำคมนี้สอนเราว่า พลังที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การควบคุมโลกภายนอก แต่อยู่ที่การควบคุมใจของตัวเอง เมื่อเราเข้าใจสิ่งนี้ เราจะพบกับความแข็งแกร่งที่แท้จริง
Waste no more time arguing what a good man should be. Be one.
แทนที่จะเสียเวลาโต้แย้งว่าคนดีควรเป็นอย่างไร ให้เราไปเป็นคนดีซัก การกระทำดีกว่าการพูด
The best revenge is not to be like your enemy.
การแก้แค้นที่ดีที่สุดคือการไม่ทำตัวเหมือนศัตรู เมื่อคนอื่นทำร้ายเรา เราไม่ควรลดระดับตัวเองลงไปเหมือนเขา Marcus Aurelius สอนเราบทเรียนสำคัญ อย่ารอให้โลกรอบตัวนิ่งจงนิ่งจากภายใน ปัญหา ความวุ่นวาย และความไม่แน่นอน จะมีอยู่เสมอ แต่ที่เราทำได้คือสร้างความสงบภายในใจของตัวเอง ไม่ว่าคุณจะเป็นใคร ทำงานอะไร หรือเผชิญปัญหาอะไร หลักการของ Marcus Aurelius ยังคงใช้ได้ในยุคปัจจุบัน เพราะในท้ายที่สุดแล้ว สิ่งเดียวที่เราควบคุมได้จริงๆ คือใจของเราเอง และนั่นก็เพียงพอแล้ว ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปของเราในวันนี้ หวังว่าคำคมดีๆที่เราได้แชร์กันในวันนี้จะสร้างแรงบันดาลใจและพลังให้กับทุกๆคน ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องคำพูดดีๆ เพื่อไม่พลาดคำคมและเรื่องราวดีๆที่เราจะนำมาฝากในคลิปต่อไป แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ